<laughs> หมาบินได้ โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้ว นะฮะวันนี้ก็อยู่กับ mod Wiimote Mod นั่นเองนะครับหรือเรียกว่ารีโมทเครื่องเล่น Wii นั่นเองนะครับเกม Wii ของ Nintendo นั่นเองนะครับใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะก็มาเดี๋ยวมาเข้าประเด็น mod นี้กันเลยนะครับก็ mod นี้ก็จะมีไอเทมเดียว นะฮะที่เข้ามาก็คือ ไอ้นี่นะครับ Wii Remote นะครับซึ่งสามารถประกอบโดยการใช้เนี่ยครับพวกนี้ครับ Plastic Ingot Infrared Camera Acceleration Sensor Speaker แล้วก็ Button นะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งของที่คุณสามารถ craft ได้อันนี้ ก็คือจะเป็นไอที่อยู่ในเกมอยู่แล้วอันนี้คือไม่ได้อยู่ในเกมอันนี้คือเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสร้างพลาสติกเนี่ย ก็จะใช้ diamond อันนึง Nether Quartz อันนึง Blaze Powder อันนึงแล้วก็ Iron Ingot อันนึงนะครับก็จะได้พลาสติกมา4อันโอ้โคตรเปลืองเลย <laughs> นะฮะต่อไปก็ Move Sensor นะฮะก็จะใช้ button ที่มันเป็น Stone ทั้งหมด3อัน Redstone อีก6อันนะครับต่อไป Speaker อันนี้คือลำโพง นะครับคุณก็แค่เอาวูมาวาง2อัน อันสีอะไรก็ได้ Note Block อันนึง Note Block Note Block 3อัน Jukebox Jukebox อันนึงเอ้ยที่จริงไอ้นี่แต่ Note Block 4อัน Jukebox อันนึงแล้วก็ Redstone 2อันนะฮะอันนี้แม่ง <laughs> โอ้ภาพมันใกล้เคียงกันมากเลยมองไม่รู้เรื่องนะครับต่อไปอันนี้ก็คือ speaker นะครับต่อไปก็คือ infrared camera ครับอันนี้ก็คือกล้อง infrared ก็จะใช้ daylight sensor 2อันแล้วก็ beacon อันนึงแล้วก็ glass 3อันแล้วก็ spider eye อีก3อัน นั่นเองนะครับมา เดี๋ยวต่อไปกันเลยครับ ก็คือเรื่องของรีโมทนะครับในที่ว่าเรื่องของรีโมท มันสามารถควบคุมม็อบได้นะครับแต่ไม่สามารถควบคุม player ได้ ซึ่ง สามารถควบคุมได้ไปถึงกระทั่ง Wither และ Ender Dragon ได้เลยทีเดียว นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่มือที่ผมนั่งเขียนมาเองนะฮะก็เนี่ยครับ อันนี้ก็คือคู่มือที่คุณสามารถใช้ได้แล้วก็ก่อนที่คุณจะเข้าคู่มือนี้เรามาแสดงลูกเล่นที่มันนอกเหนือจากนี้ก่อน นะฮะซึ่งไอ้ที่นอกเหนือจากนี้ก็คืออย่างแรกครับเปลี่ยนเวลาครับเปลี่ยนเวลาจากตอนกลางวันเป็นตอนกลางคืนโดยห่างกัน2ชั่วโมงเป็นตอนจะเรียกว่าตอนเที่ยงกับตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนกับเที่ยงวันเลยแล้วกันนะฮะวิธีการใช้ก็คือกดมาขวาแล้วก็กด Control นั่นเองนะครับกด Control ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม มืด เช้ามืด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 เห็นไหมครับแล้วก็คุณสามารถสแปมแบบกดค้างก็ได้เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันก็จะเช้ามืดเช้ามืดไปเรื่อยๆอ่ะโอเคโอเคนี่พอนะครับต่อไปก็คือระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการใช้ก็คือกดเมาส์ขวาแล้วก็กด shift ครับ เนี่ยครับ <laughs> เห็นไหมครับแบบนะครับ กดเมาส์ขวาแล้วก็ shift เมาส์ขวา shift เมาส์ขวา shift เมาส์ขวา shift นะครับแบบเนี้ยเนี่ยมากด F5 ดูครับ เนี่ย <laughs> ก็จะได้ยินเสียงแต่ว่าไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับจะเห็นแค่เอฟเฟกต์ที่หน้าจอเราแล้วมันไม่ทำลายบล็อกพวกนี้ด้วยแต่มันจะทำลายม็อบแทนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเสกม็อบออกก็อ้อนไม่ต้องละมามีทดลองตัวหนึ่งครับมาเรามาพิสูจน์กันนะฮะปึ๊บ ระเบิด อ๋อเผื่อไปคำว่าขวาตรงนี้ปึ้ม นั่นเองนะฮะตามนั้นนะฮะมันก็สามารถฆ่าม็อบได้แต่ไม่ damage กับพวกพื้นที่ แล้วก็สามารถใช้กับคนได้ด้วยนะครับในการ damage นะครับแต่ว่าควบคุมคนไม่ได้มาต่อไปก็คือเรื่องการควบคุมที่ทุกคนรอคอยนั่นเองนะครับมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ผมจะยกตัวอย่างม็อบไม่กี่ตัวนะครับ สมมติเอาอะไรดีเอา ghast ไม่เอายากเกินเดี๋ยวเอาเป็น creeper แล้วกันครับ creeper แล้วก็ iron golem แล้วก็ villager แล้วก็อะไรดี squid แล้วกันนะฮะเรามาลองตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ creeper แปะ เอ้ยลืมไป diff e easy อ่ะปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดปึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็นการเชื่อมเรียบร้อยแล้วก็กดมาขวาดูวิธีการใช้นะครับ I ก็คือให้สัตว์เนี่ยมันวิ่งไปด้านหน้า K ก็คือไปด้านหลัง I K J ก็คือไปด้านซ้าย L ก็คือไปด้าน ด้านเขาเรียกว่าด้านขวา U ก็จะเป็นการกระโดด แล้วก็ P ทำให้มันติดไฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันครับ มาอันนี้ R I ใช่ไหม I R I I K J L นะ <laughs> นี่ครับตื้อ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 แล้วก็ทำให้มันควบคุมตามเรา เอ้ยเดี๋ยวหายไปไหนนะให้มันเราขึ้นมาหนึ่ง นะฮะ มาเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนครับปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ลองให้มันลอยครับลอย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 บินฮะลอยลอยลอยกลับมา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 นะฮะ มันก็จะสามารถตามที่เราไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว ตื้อปึ๊บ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 ยังยังจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็วิธีการใช้ก็อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ สมมติลอยลอยก็ควบคุมได้ครับเนี่ยให้มันลอยลอยไปลอยไปไอ้นี่ไปก็ได้ครับนี่จิ๊บจิ๊บจิ๊บ นะฮะเห็นไหม นะครับ กดลอยไปแล้วก็บิน ลอยไปแล้วก็บินกลับอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือตัว P ครับเป็นการ จะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ปุ๊บ นะให้มาติดไฟปุ๊บ <laughs> นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์การติดไฟผมเพิ่งสังเกตว่าเนี่ย คือพอเอ๊ะลืมเชื่อม แปะนะครับ พอเชื่อมครับคือติดไฟไปแล้วมันก็จะบินไปด้วยฮะ เห็นไหมครับ มา ยัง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 นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้มันตกมาแปะ <laughs> ตาย อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือ iron golem นั่นเอง นะครับ วิธีการเชื่อมก็เหมือนกันครับปุ๊บ เรียบร้อยครับ เชื่อมแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ สนุกละปึ๊บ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 นะฮะ แล้วก็ต่อไปบินนะบินบินเอาติดไฟด้วยอ่ะ แถมฮะแถมจุ๊บ นะฮะ แล้วก็ บินอ่ะบิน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 แล้วก็โยน นะฮะ ซึ่งมันก็จะตามเราแบบนี้ก็ได้นะฮะ มาผมสมมติผมจะลากแบบนี้เห็นไหม ให้เราเป็นรัศมีวงกลมเดี๋ยวแล้วจิ๊ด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  อะไรประมาณนี้แล้วก็มา จืดอะไรประมาณนี้คือเหมือนว่าเราควบคุมแบบเนี้ยควบคุมใบของเราหน้าใบออกของเราว่าให้มันควบคุมไปทางไหนอะไรเนี้ยคือเหมือนเดินอ่ะเอาง่ายๆนะครับเนี่ยปุ๊บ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 นะครับเดินดูดูท่าเดินฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ villager กันแล้วกันวิธีเชื่อมก็เหมือนกันนะปุ๊บแล้วก็บินครับบินสิครับบินสิครับรอยปุ๊บแปะ <laughs> นะฮะบิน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 มาลองบินสูงๆครับ แล้วก็ลองกลับมาหาเราครับ อ้อ ปึ๊บ โอ้ตายเลยกำ <laughs> นะฮะต่อไปก็คือตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ squid นั่นเองนะครับปลาหมึกของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราจะให้มันกลับไปถึงน้ำทันหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวน้ำแรงน้ำอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนแรงน้ำอ๋ออยู่นู่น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 อย่าเพิ่งตาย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  เดี๋ยวไปช่วยไปช่วยไปช่วยเดี๋ยว รอดไหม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 ไม่รอด ไม่รอด <laughs> กำไม่เป็นไรเขากลายเป็นอดีตแล้วฮะมาอีกทีนึงฮะเอาให้มันรอดครับคราวนี้น้ำอยู่แค่ตรงนี้ครับ เงียบปึ๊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 บรอดไหมรอดไหมโอ้รอดฮะ โอเคฮะรอบนี้ก็รอดฮะมาทำให้ติดไฟ <laughs> ทำให้ติดไฟในน้ำแม่งเลย <laughs> นะครับมาเดี๋ยวเรามาระเบิดอ้าวไม่ทันละ กำกะจะระเบิดบึ้มซะหน่อย นะครับก็ mod นี้ก็อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ mod V Mode นั่นเองนะครับ V Mode นะครับก็เดี๋ยวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่า Ender Dragon สามารถที่จะควบคุมได้หรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปแล้วนะครับก็คือพูดในคลิปนี้แหละนะครับใครที่ไม่รู้ก็ลองกลับไปดูก็ได้นะฮะจำไม่ได้ว่าช่วงอยู่ช่วง <laughs> โอ้โหจำเนียเริ่มเหนื่อยแล้ว นะครับก็คำถามของวันนี้ก็คือ Ender Dragon สามารถควบคุมได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ